ครับผม Porpun Wilathong นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากจะมาแบ่งปันนะครับประสบการณ์นะครับ ผมเองนะครับล่าสุดนะครับก็มี นะครับมิจฉาชีพมาอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับ โทรมาหาผม อ้างว่าเป็นเพื่อนสมัยเรียนนะครับ แล้วก็ชวนคุยเราก็เลยหลวมตัวไปคุยกับเขาประมาณ 2-3 นาทีเนี่ยผมก็ยังเสียวเหมือนกันว่าเขาได้ข้อมูลอะไรจากผมไปบ้างหรือเปล่านะครับ ตรงนี้แต่นะครับวันนี้จะมาแบ่งวิธีการป้องกันให้เราครับนะครับ มีแอปพลิเคชันนะครับ1แอปพลิเคชันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูครับไปตามคลิปนี้เลยครับนะครับก่อนอื่นเราต้องติดตั้งนะครับไปที่ Play Store นะครับไปที่ Play Store อันนี้ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะให้ทุกคนเห็นนะครับ แอปชื่อว่านะครับ Whoscall นะครับ Whoscall นะ สีเขียวๆตัวนี้ครับเราไปพิมพ์ที่ Play Store เลยนะครับ พิมพ์เสร็จนะครับ สังเกตดูนะครับว่านะครับเป็น Whoscall ตัวนี้ หลังจากนั้นกดติดตั้งครับ พอกดติดตั้งเสร็จครับก็จะมาหน้านี้ครับ นะครับเราก็ปิดไปครับแล้วมาที่หน้าจอหลักครับ ก็จะมีแอปโชว์มาแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไป พอกดเข้าไปปุ๊บครับก็มีเงื่อนไขครับ อันนี้ต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะเพื่อที่จะเจอคำอ่านดูก็ได้ครับ อ่านก่อนนะครับ แล้วก็กดยอมรับนะครับ หาไม่เจอเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ จะอยู่ข้างล่างยอมรับ พอกดยอมรับเสร็จก็นะครับเขาก็จะมีข้อความให้เราเนี่ยเห็นไหมมีข้อมูลให้เราเราก็กดรับทราบครับ กดรับทราบ พอกดรับทราบปุ๊บนะครับก็จะมาขึ้นหน้านี้เราก็ติ๊กตรงนี้ครับนะครับ ติ๊กตรงนี้แล้วก็กด ตั้งแอปตั้งเป็นแอปเริ่มต้นนะครับ กดตามรูปนี้เลยครับ ตามลูกศรสีแดง แล้วก็มากดลูกศรสีเหลืองนะครับ หลังจากนั้นก็มาหน้านี้อีกทีครับแล้วก็ติ๊กนะครับลูกศรสีแดงตรงนี้ครับให้เป็นวงกลมสีน้ำเงินตรงนี้ครับ แล้วก็ลูกศรสีเหลืองนี่ครับ ตั้งเป็นแอปเริ่มต้นนะครับตรงนี้ หลังจากนั้นครับก็นะครับให้เลือกตรงนี้ครับ นะครับ จะเลือก Facebook ก็ได้นะครับ หรือจะเลือก Google นี่ครับ เราก็เลือก Google ดีกว่าสะดวกกว่าครับ ผมก็เลือกเข้าสู่ระบบด้วย Google นะครับ นะครับ เข้าปุ๊บกดเข้าไปปุ๊บก็มาหน้านี้ครับทำการอนุญาต ให้เขานะครับ หลังจากนั้นครับมาถึงหน้านี้ครับเขามี016เขามี66อยู่แล้วนะครับ คือเบอร์ประเทศไทยแล้วพิมพ์เบอร์นะครับของเราใส่เข้าไป ไม่ต้องใส่ศูนย์นะครับ อย่างเช่น 089เนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่ครับ89เลยนะครับ ตรงนี้ข้างหน้านะฮะเบอร์ข้างหน้าไม่ต้องใส่ศูนย์หลังจากนั้นก็กดถัดไป พอกดถัดไปนะครับตรงนี้นะครับ ระบบเขาจะใส่ให้เราโดยอัตโนมัติครับ เพื่อยืนยันเลขตัวนี้นะครับ ก็จะขึ้นมาให้เราอัตโนมัติ หลังจากนั้นก็ดูนะครับ มาหน้าถ้าขึ้นหน้านี้ได้เราก็กดอนุญาตครับ แล้วแต่เครื่องอาจจะไม่เหมือนกันนะครับต้องดูหน้าเครื่องนิดนึงครับ อาจจะ เป็นไปตามนี้หรืออาจจะเพี้ยนนิดหน่อยก็ดูเอานะครับ หลังจากนั้นครับมาหน้านี้ อย่ากดนะครับ เริ่มทดลองใช้งานฟรี7วันไม่ต้องกดครับ กดข้ามและใช้ฟรีกันครับ หน้านี้ดูขึ้นนะดูแล้วแต่โทรศัพท์จะขึ้นแบบไหนครับ ข้ามและใช้ฟรี เสร็จแล้วครับ นี่คือติดตั้งเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ หลังจากนั้นครับ ถ้ามีอันนี้คือนะครับ หน้าที่เราโทรเข้าโทรออกนะครับที่มีการโทรเข้าโทรออกมาเนี่ยครับ ถ้ามีการโทรเข้ามานะครับ มีการโทรเข้ามาเห็นไหมครับ ถ้าเบอร์ที่ไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ในระบบอย่างถูกต้องนะครับ ระบบจะแจ้งเลยครับ มิจฉาชีพแต่ก็พิมพ์ผิดนะมิจฉาชีพ แต่ถ้าเบอร์นะครับมีชื่อมีอะไรถูกต้องเขาก็จะขึ้นให้เราปกตินะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีประโยชน์มากเวลามีสายเข้ามา เราก็จะรู้ว่าอ๋อมิจฉาชีพเข้ามาเราไม่ต้องรับครับ เราไม่ต้องรับ อันนี้คือหน้าที่ใช้โทรเข้าโทรออกของเราเลย แต่ไปดูหน้าแอปนิดนึงครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูหน้าแอปนิดนึงครับนี่แอปของผมนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เราก็สามารถดูย้อนหลังได้ครับ ดูย้อนหลังได้เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับมันมีประโยชน์มากเลยครับแอปเนี้ยแอป Whoscall ตัวนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับเป็นเบอร์มิจฉาชีพอันนี้เบอร์ชื่อที่เราพิมพ์ไว้ก็จะขึ้นครับ อันเนี้ยชื่อที่เราไม่ได้พิมพ์มันก็ขึ้นให้นะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเบอร์อะไร แต่รู้ว่ามันปลอดภัยครับ เพราะมันมีที่มาที่ไปครับนี่เป็นเบอร์ที่เราขึ้นนะครับมันก็จะขึ้นโชว์ให้เราหมดเลยเห็นไหมครับ เบอร์ธนาคารก็ขึ้นนะครับว่าเป็นธนาคารนะครับเบอร์ต่างๆเบอร์ประกันอันนี้ผมเห็นไหม AIS เขาก็ขึ้น AIS แต่ก็จะบอกหมดเลยว่าเบอร์นี้มาจากสัญญาณเครือข่ายไหนนะครับ แอปนี้จะช่วยเรานะเนี่ยพญาไทเขาก็บอกเลยนะบัตรโลตัสเขาจะบอกหมดเลยครับดูนะผมพาไปดูเรื่อยๆครับนะครับแต่มีอยู่อันหนึ่งเนี่ยเห็นไหมหลอกเล่นพนันเนี่ยมันจะขึ้นให้เราเลยนะเบอร์นี้หลอกเล่นกันพนันจะโชว์เราเลยโอ้อันนี้ไม่โอเคนะทวงหนี้ <laughs> ทวงหนี้นะครับ แต่เป็นของ AIS ครับไม่ได้ทวงหนี้ครับเขาเคลียร์ตามค่าโทรครับ นี่คือมีประโยชน์มากเลยนะครับลองไปนำใช้กันดูนะครับสำหรับนะครับเพื่อป้องกันนะครับ การต่อสู้กับแก๊งเขาเรียกอะไร โจรที่มันมาทุกรูปแบบนะครับ โจรที่มาทุกรูปแบบเราต้องนะครับ พัฒนาสู้กับมันครับ พัฒนาสู้กับมันครับ วันนี้เอาไปติดตั้งตามคลิปที่ผมแนะนำไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ